ครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะไปลงดันหนึ่งร้อยชั้นนะครับ มีคนบอกว่าลงไม่ได้ด้วยนะครับ มาวันนี้ผมจะพาไปดูเลยแล้วกัน ผมจะเอาแบบ high speed เลยนะครับ จัดเต็มเลยนะ วิ่งไวไปเลย จะได้แบบไวๆนะ กินแค่อาหารวิ่งไวอันเดียวก็พอนะ ไม่ต้องกินอะไรมากมายนะครับ อ่า สำหรับใครที่ลงไปแล้ว นะครับ เห็นไหม มันจะแจกตั๋วเสื้อเมื่อเราจบ ด่านหนึ่งถึงด่านร้อยนะครับ แต่เอ้ยนี่ด่านหนึ่งถึงด่านร้อยแต่ผมมันจะกลัวผมผมกลัวมันจะเสียเวลา ผมก็จะกดตรงนี้นะครับ บรรทัดแรก อ่า เมื่อเรากด กดหนึ่งร้อยได้เลย แต่แต่เราจะเสียสามแมวนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากเสียสามแมว เสียแค่ ข้าวปั้น เราก็กดหนึ่งถึงเจ็ดสิบ อ่า เราก็มาแล้ว แล้วแล้วเราก็มาลงเจ็ดสิบเอ็ดถึงร้อยใช่ไหม ไปลุย ผมจะเอาตัวเด็กไปด้วยนะครับ ไปดูกันว่าตัวเด็กผมจะได้ไหม มีมีมีคนมีมีคนลงไปแล้วนะครับ มันไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า น่าจะลงตอนตีห้าไม่ได้นะครับ ลงตอนตีห้าน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้มันต้องลงหลังเก้าโมง พอดีไอ้นี่เพิ่งมาแจ้งนะครับ พอดีไอ้ใน ในไอ้ ดีดเพิ่งแจ้งนะครับว่าน่าจะหลังเก้าโมงได้นะครับ คนที่ลงก่อนก็ได้ที่หลังนะครับ มันจะส่งมาให้ที่หลัง ได้ทุกคนนะครับ หมดเขตวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูก่อน มันเลือกไม่ได้นะครับ ได้แต่บวกบวกเกาะบวกสิบห้านะ มันเลือกไม่ได้ เสียดายนิดนึงนะครับ เสียดายมากอ่ะ มันเลือกไม่ได้ น่าจะให้เลือกสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ มันจะได้เป็นบวกเกาะบวกสิบห้าเลยอะ แล้วเกาะบวกสิบห้าผมมีเยอะด้วยนะ โอ้โห เย็ดเข้ ถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับ วันที่สี่ถึงวันที่สิบเอ็ด นะ กิจกรรมลงร้อยชั้น แล้วก็ได้ตั๋ว เอ้ย ได้ไอ้ซื้อ ได้ตั๋วบวกเสื้อบวกสิบห้า บวกได้แค่เสื้อนะ อย่างอื่นบวกไม่ได้อะ เย็ดเข้ ใครมี ไอ ดี ไม่ได้เล่นก็ทักไปขายในเพจได้นะครับ นี่มังกรฟ้าสวยๆ ทักมาได้นะครับ อ่า ชั้นแปดสิบแล้วครับ แป๊บเดียว เหตุผลที่มันไวเพราะว่าอาทิตย์ก่อนผมลงไปแล้วนะครับ มันไม่ได้ตีมอนแบบเยอะๆ ถ้าใครยังไม่เคยลงนะ บอกเลยว่ามอนโคตรเยอะ แต่ถ้าใครลงทุกสัปดาห์อยู่แล้ว มันก็จะเป็นเหมือนผมเนี่ยไว แป๊บเดียว แป๊บเดียว วิ่งแป๊บเดียวก็จบแล้ว ตัวนี้ใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ รอๆเลย น่าจะแฟร์ร้อย ร้อย ร้อยกว่านะ หกพันกว่าบาท เทิร์นได้นะครับ เทิร์นได้ สวิปโคตรโหด ผมบอกเลย limited เพียบ เจ็ดเจ็ดมีห้าอาชีพนะครับ ไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ ที่ลิงก์ผม ผม ผม ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป เพื่อนๆไปดูในเพจได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะ หรือใครมี ไอ ดี ไม่ได้เล่นก็ทักไปขายได้นะครับ รับซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ นะ รับดึง M นะครับ ทุกยอดนะครับ ทุกยอดเลย ศูนย์จุดสาม นะครับ ไม่มีเรทอื่นนะครับ มีเรทเดียวเท่านั้น ศูนย์จุดสาม เท่านั้นนะครับ อ่ะ เก้าสิบ แล้ว อันนี้ผมบอกเลยว่า แฟร์ ยี่สิบ สามสิบ ก็ผ่านได้นะครับ ง่าย ร้อยชั้น หรือใครขี้เกียจมาเข้าอย่างเงี้ย ก็กดแมวเอานะครับ สามแมว หรือให้เพื่อนๆในกิลด์ช่วยก็ได้นะครับผมไม่ได้ลงร้อยชั้นนานนะนะครับ โคตรนาน ผมบอกไปเลยว่าขยะมันถูกแล้วปัจจุบัน มันลงมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ นะ มันลงมันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ขยะมันโคตรถูก ถูกจะจัด เดี๋ยวผมจะดูตัวเด็กผมด้วยนะ ว่ามันจะได้ไหม ตัวบวกสิบห้า มาชั้นร้อยแล้วผมยังไม่ได้กดอัพอะไรเลยนะครับเนี่ยได้ไหม ปึ๊บ แน่ ได้แล้ว นี่ไง ใช้ได้แค่โบของโบราณนะครับ ไม่สามารถใช้ของทั่วไปได้นะ ใช้ได้แค่แต่ของโบราณนะครับ เดี๋ยวผมดูตัวเด็กก่อน อ๋อ ตัวเด็กก็ได้นะครับ ได้ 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 ตัวเด็กผมมันไม่มีบวกสิบห้าเลยนะเสื้อ มันก็เลยโชคดีไป ยังได้ ยังได้เสื้อบวกสิบห้าอยู่ แต่ตัวหลักบางคนเพื่อนๆก็มีเยอะนะครับ หรือเอาไปทำเป็นเก็บไว้ก็ได้นะครับ เอาไว้ให้ตัวเด็กฟาร์มก็ได้นะ ก็แจกประมาณนี้ <coughs> สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับตัวบวกสิบห้าก็กดเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ตรงเป็นรูปดาวนี้นะครับ อันที่สอง ปึ๊บ เลื่อนลงมาอันที่สามนี่ก็รับตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่สมุดเพื่อนๆต้องสามร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะ ต้องสามร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ หมดเขตเหลืออีกยี่สิบเอ็ดวันนะครับ น่าจะหมดสิ้นเดือนนี้แหละครับ สิ้นเดือนนี้แหละ พฤศจิกายนนี่แหละ เหลือ เหลือ เหลือเวลาอีกยี่สิบเอ็ดวันก็รีบมารับกันได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็นในการ์ดปลดล็อก การ์ดบอสแค่นั้น ไม่ได้ใบนะ ได้แค่ปลดล็อก แล้วก็ได้หินในออฟแมว เอ้ย มันได้หินออฟแมวด้วยนะ เอาไปออฟแมวประดับได้นะครับ เนี่ย มันมีสี่อันเนี่ย เราไป อันนี้เป็นศีรษะ เนี่ย เราไปเอา เราเลือกอันนี้ได้นะครับ เป็นประดับ แล้วเราก็เอาไปบวกประดับบวกสิบห้านะครับ แล้วก็เอาไปดึงได้นะครับ ผมรับดึง ผมรับดึง ทักมาได้นะครับ เรท ศูนย์จุดสาม ทุกยอดนะครับ ใครมีก็ทักมาได้นะครับ หรือใครมี ไอ ดี ไม่ได้เล่นนะครับ ทักไปเลยนะครับ ในเพจ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ ผม ผมอยู่ตลอดนะ ทักมาได้ตลอด ไม่เกิน สามสี่ ชั่วโมงตอบ บางครั้ง ถ้าผมอยู่นะ ไม่เกิน สองวิอ่ะ ผมตอบโคตรไวนะครับ แฟดเลยนะครับ เดอะแฟดอ่ะ ผมตอบ ปั๊บ ทักมาปุ๊บตอบเลย ใครมีก็ทักมานะครับ แต่ถ้าใครมีตัวเด็ก <laughs> ผมไม่ได้รับนะครับ ที่สมัครเล่นประมาณเดือนสองเดือนนี่ผมไม่ได้รับนะ ต้อง ต้องดูหลายองค์ประกอบนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ มีอะไรมาก็กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ